มันก็ก็เขาอยากอยู่ฝั่งโกคูไงเพื่อน มึงก็รู้
นี่ไงโกคูโกคู
กูเขาเก่ง
อ่ะ
โอ้โหนั่นเออนั่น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 
นี่ไง
เอ้าโอ้ย น้องชายเอ้ยวันนี้เปลี่ยนทรงผมมาน้อง ผมทองผมทองแบบสวยไง
ได้แล้วพี่
ปึ๊บมา ปั๊บเสิร์ฟเสิร์ฟให้แล้ว
เซตกูเซตกูเซต
เอ้า ปั๊บ เอ้ย อุ้ยออกนอกออกนอกนุ่มในไอ้ไอ้นี่แขนแรงหรือเปล่าเนี่ย
โดนไปดิโดนไปดิโคคุงโกคู
รอ รอสเต็มคอเลย เออ กูกูซัง ปั๊บนี่ไงโดนวิวเล่นมุมโดนวิวเล่นมุมไป
โดน
ว้า
เลยอิ่มอิ่ม เอาอีกน้องเอาอีก
โดนไอ้ควาย
เอ้
โดน
โกคูโกคูเฮียไอ
ยนั่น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  เอ้ยไม่ได้เก่งหรอกเจอน้องกู เอ้ยมันเล่นมุมกันแล้ววิว นั่นนั่นนั่นออก
ออก
เรียบร้อย
ออก
ออกออกออก
ฮ่า
ออกเรียบร้อยครบสามรูปแล้วนี่ ได้ไปต่อไปใครอ่ะ
ตามมึง
อ้าวกู อ่าหามุมก่อน
ลูกบอลพี่สีสวยจัง
มันเอาตังค์ไปเปิดแพ็คมาเมื่อกี้
สุ่มเมื่อกี้
วิวบล็อกวิววิวเตรียมบล็อกเลยเนาะ
ปุ๊บ อ่าไม่ต้องบล็อก
อ่ามันตีพลาด
ไม่ต้องบล็อกเลยรุ่นเนี้ย
เราทำงานกันเป็นทีมเพื่อน
อืมกลางสนามเลยกลางสนามเลย อุ้ยโอ้ยปิงปิงปิงเกือบละเกือบละ
ดีดีพี่เซตเองไอ้อ้าว
อู้อ้าว
กูบอกกูเซตเองกูจะมาบังทำไมเนี่ย
ไม่ถึงเพื่อน ไม่ได้บัง
วิ่งปาดหน้ากูเฉยเลยแต่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยอ้าวไอหมอนี่เล่นใหม่เหรอหรืออะไรอ่ะ
น่าจะเซ็ต ไม่เป็นหรือไม่ก็ปิง
สแบก
อุ้ยปิงน้อยกว่าพี่อีก
แบก เซตเองเซตเองกูเซตเองไอ้สัตว์เอาเล่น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 
พี่สาม ร้อย
เอ
ป้าบ อ้าวใครตีออกไปแล้ว อุ
เอ
้ยโดนตีกลับว่ะ
ไอวิว ไอวิวตบได้ขี้มากเนาะ
มันมีผิดพลาดกันหน่อยพี่
<laughs>
ไม่ได้วอร์มไงไม่ได้วอร์มไง
เออมันก็มีนี้หน่อยป๊อปนี่ไง
เนี่ย
นี่ไงแล้วใครต่อปั๊บกูเองเพื่อนเบาดู
ออกดิ
หืม
แต่มันตีออก
สม
เฮ้ยโกคูมึงฟุกเหรอรอบก่อนอะที่ตบลงตบลงนี่คือฟุกเหรอ ปึ๊บไปเลยน้องปั๊บ อุ๊ยอุ๊ยมันรับได้ แล้วมัน
ไอ้มันโดนสองแล้วมันโดนสองเออมัน
แล้วมัน
ตบอีหนูเอ้า
โอ้โห โอ้ยสวย เอาเอาอีกทีนึง
ไอ้โกคูตาแรกมึงมั่วนี่หว่าไอ้
อ้าวออกไอ้ควายเอ้ย control ไม่เป็นเลยดิน้อง ไอ้เหี้ยไอ้ที่มันทรงที่เราเข้าไปแล้วมันดูทรงเก่งมันมั่วไอ้
เรียบร้อยนะ
แม่งแต่มันเวลสี่สิบสี่เลยนะเว้ย
เราไปเห็นในจังหวะมันเทพพอดี
มันเวลสี่สิบสี่เลยนะเว้ย
เอ้ยหรือว่ามันกำลังอ่อนให้เหรอ
กูเซตเพื่อนกูเซต
ไม่น่านะ
กูเซตเล่นเพื่อนเล่น
ไม่น่านะโอ้โอ้โอ้
ไอ้อีหนู
โอ้ย อืม
กูเองกูเอง
ได้อยู่ได้อยู่ไปอีกเน็ตกูปิงเน็ตกูปิง
กูเองกูเองกูเอง
อืม ได้อีกได้อีกเน็ตปิงนิดหน่อย ไม่นิดหรอกไม่นิดหรอกเยอะอยู่
โอ้โห
โอ้ย กูไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะบอลกูค้างอยู่ข้างบนฟ้าแล้วกูกะเอาไอ้เหี้ยกูกดไว้ประมาณสามวิอ่ะ
ไปโดนได้ยังไงวะ
ใครมันเอา ใครมันเอาไวกิ้งมาเล่นกู
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ ป้าบ
แป๊ะ
สวยเพื่อน
เฮ้ย
แปะนี่ไง
เฮ้ย
เจอกูบล็อกไง
นี่ไงกูได้เพื่อน
นี่ไงเซตลูก
เฮ้ยเรียบร้อย
เราเราเรา
เซตลูก
<laughs>
สวย
ออกนะออกนะ
เอ้ยหนึ่งอิ่มหนึ่งอิ่มหนึ่งอิ่มเฮ้ยทันใดอะ เอาวะเคียวโม่
อีโน
ขอสวยๆขอสวยๆ
อยู่เลย อีดุย
ตบ ตบเลย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะมึงมึงปิงเหรอไม่ปิงนี่
อีโน
ตบ เออ
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเขาหลอกว่ะ
เออ
เออ มานิ่มซะด้วย
หืมหืมหืม
อย่างนิ่มเลย
<laughs>
มันมันรอลูกลงแล้วมันก็แปะ
เรีย เรียบร้อย
เฮ้ย
เอาออกไปแล้วนี่
เออออกไปแล้ว น่าจะปิง
วูสวูส อ้าว
อืม เอ้า เฮ้ย
เอา
เฮ้ยมันมันมาฝั่งกูแล้วนี่ทำไมมันตีได้อยู่อะ
ไม่ไม่ระยะมันระยะ
มึงใช้แรงลมผลักเหรอไอ้
ระยะมือมันถึงเว้ยเต้น
เอ้า
หืมหืม
อยู่ไหนอยู่ไหน
สวย
อืมอืมอืมจะมาสู้ได้ยังไงจะมาสู้ได้ยังไง
เอาใครเสิร์ฟ
อุ้ย เอาวะ
อ๋อเพื่อน
คิงโก้ปั๊บ ปึ๊บ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไกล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 
กูเซตกูเซต กูเซตกูเซตเล่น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 
เซตโต
ไอ้
ปั๊บโต สวย
โอ้ยน้องกูตบโคตรเนิบเลย
เออ เฮ้ยบอลเลยออกสนามป่ะเอ้ยมีคนรับอยู่มีคนรับอยู่ปั๊บโอ้ย
อุ้ยอื้อหือ มันแรงมันแรง
อืมเทนนิ่งแฟนทอม
มันตบแรง
เล่นอยู่เล่นอยู่คนเดียวเลยเทนนิ่งแฟนทอมเนี่ย เอเบรดเอเบรด อืม อืมเออลูกร้อยอุ้ย
ผมได้ผมได้เซต
เซโต
เอ้ยบล็อกทันเว้ยบล็อกทันเว้ย
พี่ปิงพี่ปิง กระโดดมาบล็อกก่อนแล้วกัน
เซต
ปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
กูเซตกูเซตกูเซตเอ้าใครมัน
ปั๊บ
เฮ้ย
แย่งกูวะ
ปั๊บ
เรียบร้อย
ปั๊บ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ปั๊บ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 
ทีนี้มัน
เฮ้ยเกิดเหี้ย เฮ้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะกูปิงสองพันแปด
นี่ไง ออกควาย
ออก
กูปิงกูปิงสองพันแปดเมื่อกี้เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเราได้แต้มปะ
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยมึนเลยกู ปุ๊บ
เฮ้ย
กูเซตกูเซตเล่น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 
ปั๊บเอ้าชิบหายไม่มีใครโดน ปั๊บนี่ไง อ่านิ่ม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 
สวย สวย
เนี่ยโกคูไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ แล้วใครมันชื่อโกคูวะ โอ้ยมันรอรับมุมมันรู้ว่าวิวจะเล่นมุม อือหือ อืม
เออเยี่ยม
บล็อกเว้ยศาสตร์ทีมกูแม่งป้อมปราการเจอทีมกูป้อมปราการ เว้ย มาในไอวานไปเล่นใต้บันไดเลย ฮึบป๊อบ อืม อืม
เออ
อื
เออ
ม
เออ
ย้ำอย่างเดียวย้ำอย่างเดียวที่เหลือที่เหลือบล็อกไอ้เหี้ยเนี่ยแหละย้ำ ไอ้เหี้ยย้ำไม่หยุด ย้ำกระหม่อม เลยน้องป้อม
ไป
เออปั๊บ อ้าว
เรียบร้อยออก
ไอ้เหี้ยนี่เป็นแต่ตีนี่หว่าบล็อกไม่เป็นในเวน
<laughs>
ป้าม
เฮ้ยฝั่งมันเหลือสองคนแล้ว
อ้าว โอ้ยโอ้ยสไลด์โดนอยู่เหรอ อืมสมน้ำหน้าเล่นเงี้ย
<laughs>
ปึ๊บชบปั๊บ อ้าวอ๋อเน็ตปิง
เออสวยจัดสวยจัด
อืม อืม เจอพวกกูไปดิเจอพวกกูไปดิยอดฝีมือ ปั๊บ
เอ้ยนึกว่าจะตี
อืมอ้าวเฮียเอ้ย โอ้ยมันหลอกมันหลอกมันหลอก อืม
<laughs>
เออ
รู้จักกำแพงไหมน้อง
มึงจะตีข้ามยังไงอะสองคนอะพวกกูมีไงไอ้เหี้ยพวกกูมีห้าคนเต็มทีมอะ
อืม
เฮ้ย ชั่ว
อืมเรียบร้อย
โอ้โห แม่ง ท่าโหดกระโดดยิงจริง
มันทำได้ยังไงวะ ตบแบบ
มันปาลูกไปข้างหน้าแล้วมันจะเดิน ปั๊บ
อืมบล็อกบล็อก โอ้โห
อ้าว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  โอ
เอาดิปะ
เฮ้ย้
ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
เออ
อย่านิ่งอย่านิ่งไอ้หนุ่มกูตกใจหมดไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
เออ
เออไอ้เหี้ยมาบัฟโดนตีซะด้วย ไอ้เหี้ยกูก็ตกใจหมด ปั๊บ
เอ้
เรียบร้อยเกม
ยเรียบร้อย
เกมเซตโอ้โหอิ่มเลยโอ้โหน้อง เอ็ม วี พี ด้วยอิ่มอิ่มอ่ะ แล้วท่ากูแต๋วจังวะ
ทำไมท่า ทำไมท่าไฟฟ้ายืนอย่างนั้น
ทำไมท่ากูแต๋วจังอะ นั่นเลยดิ
ไม่เท่าไหร่หรอก
น่าจะเป็นบุคลิกของใครของแบบสไตล์นี่แหละ
ผม
กางเกง
เฮ้ย
ขออีกสัก
อยู่บนหัวไอ้เนี่ย
ไหนดูดิ
ขออีกสักแมตช์ได้ปะขออีกสักแมตช์ได้ปะกำลังแบบ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
มา
เฮ้ยได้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 
ขอ ขอออกไปถอดเสื้อก่อนมัน
งั้นพี่กดเข้าแมปใหม่กัน
มันไม่ใส่เสื้อทีมว่ะ
เออ เมมเหรอเมม
สตีลบล็อกนี่ผมยังไม่เคยได้ใช้เลยนะเนี่ยได้สีแดงมาเนี่ย
เออ อ๋อ อันไหน Abyss Miner
อื ม อืม
อ๋ออันนี้เหมือนเปิดแล้วนี่แต่แต่แม่งฟาร์มหนักอยู่นะ
อืม
Abyss Miner เนี่ย
เอ้ย สีทอง
เอ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้ว อุ้ย
ดี วาย Strange
สีทองเยี่ยวน้อง
เอาว่ะ Spike Power
พี่ก็อยาก พี่ก็อยากได้สีทองอ่ะ
ล่างสุด ใช่ใช่อันตบ
แต่
เป็นไงพี่ผมผมผมสวยปะ
แต่ พี่ไม่มีแรงตบเลยพี่มีแต่แรงบล็อก
ผมผมสวยไหม
ไอ้เหี้ยทีมเต็มเพื่อน
เนี่ยผมสลวยสวยเก๋เลยน้อง อ้าว เอ้ยวิวเราอยู่กับเอ๊ะเราอยู่
ในเซิร์ฟมันไม่มีใครเลยพี่
เราอยู่สองคนนี่เราอยู่กับใครเนี่ย
ในเซิร์ฟมันไม่มีใครเลยนอกจากพวกเรา
อ้าว อ้าวแล้ว อ้าว แล้วไอ้ก้าวอะ
อาจจะเป็นพี่อืม
<laughs> เฮ้ย
ทีมมึงเต็มอ่ะทีมมึงเต็มอ่ะ
นั่นไง
เอาวะ สองหนึ่งไม่
เต็มได้ยังไงพวกกูมีแค่สองคน
กูก็งงเหมือนกัน
โดนพวกกูลุมแล้ว
คือทางเซิร์ฟมันมีสาม
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้ยโดนลุมเล้าแน่
คนไงคือพวก พวกมึงลงกันสองแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ ไอ้ เล่นกันอยู่แค่นี้ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่ก้าวตัวตบพี่ก้าวตัวตบ
ยังไงพี่ชาย แปะ
นี่
นี่
ไอ้แบบ
มีหลอกมีหลอก
<laughs> เอ นะ อาจจะโผล่ที่มุม แล้ว เออเออเออ หลอกไรสัตว์
เฮ้ย
<laughs> ตีไม่โดนไอ้ควาย ไอ้เหี้ยท่าเยอะไอ้สัตว์ตีไม่โดน
มองอยู่
ไอ้เหี้ยท่าอย่างเยอะตีไม่โดน ไอ้เหี้ยก็รอบล็อกไปดีไอ้เหี้ย อาจจะยังนะ ป
นี่ไงนี่ไง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ไอ้นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไงไอ้สัตว์นี่นี่
เอ๊ะ
เฮ
หยอดหยอด้หยอด
ย เฮ้ยพี่พี่เซ็ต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 
นี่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 
เซ็ตให้ผมหน่อย
ปั๊บ เบา ไม่ทันน้อง แป๊บ
นี่ไงเอ้ย
<laughs> มีเหี้ยอะไรสัตว์ มีแต่กูมีแต่ฮี ตื้อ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  สู้อ้าว เน็ตหนืดอะ ปั๊บ
เฮ้ย ดีจัด
ตัวบล็อกครับผมตัวบล็อกนะ
เฮ้ ยเขี้ยวประสาทเขี้ยวไอ้ดอก
ผมตัวบล็อกนะ
เฮ้ย ปั๊บ
เอ้า
เอ้ย อันแน่ โดนหาเอาข้างทำไมมันตีดีดีไม่ตี
ไอเราก็นึกว่าจะตี
ไอ้
แม่งเล่น
ตี
เล่นคนเดียวมันหาบอลยากจังวะ
ไอ้ เนี่ยอุ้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 ยบอลบักบอลบัก
เฮ้ย
อุ้ยเอ้า เฮีย
พี่ทำได้ยังไงอ่ะ
ของกูแม่งลอยออกหลังคาไปเลยแล้วกูจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
พี่ตบในตบ
ยิงเถอะมึงอ่ะมึงมาดิสิ
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยกูเองกูเองเพื่อนเดี๋ยวกูออกเอง
เฮ้ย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 
ไม่ต้องไม่ต้อง
อุ้ยอุ้ยเหลวเลยกู เท่าเทียมไงเท่าเทียมเพื่อน
เล่นมุมแปลกซะด้วย
ถ้าเราเท่าเทียม ถ้าเราเท่าเทียมเราก็ช่วยกันได้
<laughs>
อ้าวไอ้สัตว์กูเข้ามาเสียแต้มเลยไอ้เหี้ย
เล่นมุมแปลกซะด้วย <laughs>
กูเข้าเกมมาเสียแต้มเลยไอ้สัตว์
เอาหน่อยเอาหน่อย
อุ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
โคตรระเบิด
หนานี้ โหเอฟเฟกต์มันบึ้มบั่มว่ะเพื่อน
นะ
ออกดิ
โอ้ยออก ก็ก็นะ บางทีก็โค้งเยอะไปบางทีอ่ะ เด้ไม่มีใครรับด้วย
<laughs> Sorry bro
เอเด มาแล้วเพื่อน
นักตบเลเวลร้อยยี่สิบเก้า
แต้มที่สามนะพี่จ๊ะ อุ๊ยเอ้าไอ้เหี้ยตีเร็วไป หรือตีช้าไป
กูเองเพื่อน กูเองเพื่อน
ปั๊บ
กูเซ็ต
ปั๊บบล็อกเพื่อน
อ้าว
ฮ่าเรียบร้อย
อ้าว เดมเดมธนกิจเด
เมื่อกี้กูจะเซ็ตแล้วมึงโดดบังอ่ะมึงกลายเป็นเอาบอลไปเฉยเลยอะ
ม เออ ไอ้เหี้ยกูยอดนักบล็อกนะ
เอา เอ้ยหลอกมันหลอก ไม่ข้ามมันไม่ข้ามเพื่อน
เอออ้าวมันเด้งกลับที่เดิมนี่
มันไม่ข้ามมัน
ไม่แล้วทำไมไอ้ร้อยยี่สิบเก้ามันไปอยู่ฝั่งพี่อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเซตให้เซตให้หน่อย
นี่ไง
เอ้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่มันโดดจากนู่น
ฮารับบ่ได้ฮารับบ่ได้
มันโดดจากนู่นมาปาดหน้ากูได้ยังไงวะ เฮ้ยแต่มันเป็น
กูไปช่วยน้องต่อกูไปช่วยน้องต่อ
แต่มัน แต่มันเป็นสไตล์ระดับสีลุ้งนะเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่พี่มันเซตไม่เป็นอ่ะ
เอ่อ ระดับ
เซต
ตำนาน
เซต
อ้าว
เซต
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาบอล เอ้ยเอ๊ะบอลไปไหนเนี่ย
อีหนูนั่น ไอ้หนูนั่นมันเวลเท่า
สิบสาม
สิบสามมันเล่นไม่เป็นอ่ะ
ย่า
ไม่อยากทำงานเลยเหี้ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้พี่กาวแบบอ่อยให้ปะเนี่ยพี่
อยู่นิ่งๆ
อันนี้พี่กาวอ่อนให้ปะเนี่ย
กูโยนบอลไปข้างหน้าแล้วทำไมมันถึงอยู่ที่เดิมว่าบอลอะ
เออ
เหี้ยแล้วกูจะนอนตอน
กินข้าวไหม
เป็นไงเป็นไงพี่
ไหนเนี่ย
สวยน้องชายขับเส้นพอดี
เป็นไง
ก็นอน
เอาเรื่อง
<laughs>
อ้าวเปลี่ยนกูทั้งนั้น
เออ พี่น้ำทักมาทำไมเนี่ย
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ยเอาแล้วเอาละกูต้องระแวงหลังหน่อยละกูต้องระแวงมุม
เค
ไอ้เบรดนี่แม่ง
ตรง
มุมเยอะ
เดิน
อุ้ยโอ้โหวิว
ไป
เฮ้ยผมกระโดดแล้วนะแบบ
แดม ไอมอนี่มันเล่นมุมเยอะ
ไม่ทันเฉย
ต้องสไลด์อย่างเดียวอะถ้ามันตบแรงอะ
ผมไลฟ์แล้วเมื่อกี้
พี่คิดว่านะ
โห
เดิน
อุ้ย ไม่ทันวะ มันเร็วมากเลยว่ะลูกบอลน่ะ
ผมว่ามันตัวตบ
อุ้ยอ้าวทีนี้ตีธรรมดาไอ้สัตว์
เดิน
โดนนะโดนอะไรโดนอะไรจี
และอีหนูมึง
เอ็มสาม Roblox
อีหนูมึงไม่คิดจะช่วยกันทำอาหารแดกเลย
โดนอะไรโดนอะไรโดนพวกกูเรนนะดิ กูไซโคนน่ะ อีกชอช ยชมินะ
เออ
<laughs> กัมบะเด เลนโคโคเคียวจูโร
อืมอืมอืม
มึงจะแย่งกูจังเลยกูไม่เข้าใจไว้สัตว์
เอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วอีกแล้วอีกคนแม่งไม่ช่วยอะไรเลยนะแม่งรออย่างเดียว รอแบบ ตบแตร่
เฮ้ย
นี่ไง มันรอตบแตร่ นักตบจริงว่ะไม่ใช่นักบล็อก
มามามาจะตีไหนจะตีไหน
มุมอันตรายเอ้ยอันนี้อีกคนนี่ อันนี้อีกคน
เฮ้ย
อันนี้เนิบเนิบอ่ะพี่เสิร์ฟให้ละ ปั๊บอุ้ยเบาแต่
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
ตบเลยวะ
เชนเน่เชนเน่ โอ้ยพี่
ไอ้นี่มันร้าย
พี่ว่าพี่ต้องแบบเซฟปุ๊บพี่ต้องวิ่งข้างไปข้างหน้าเลยว่ะ
จริงพี่
ไอมอนี่ เซต ปั๊บมาละมาละมาละมึงมุมไหนมึงมุมไหน พูดมาไอสัตว์มุมไหนโอ้โหหลอกกูไอ้เหี้ย
อือ อือ
ไอสัตว์หลอกกู
โดนไปโดนไป
<laughs> กูวิ่งมาข้างหน้าเสือกไม่ตาม เร็วมาก เฮ้ยโอ้ยวิวเรืองแสงแสงสีทองเหมาะกับผมสีทอง ปั๊บ เรียบร้อย
จะมาแย่งกูเซ็ตทำไมมึงตัวตบอ่ะไอ้
สวยสวย โอ้ย
ไอ้เหี้ย นี่ก็ชิบหาย
การอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเน็ต กูอันตรายแล้วอันตรายอันตราย หรือยัง
อืมอืม
อุ๊ยอ้าวเฮ้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นอ่ะ
สวยสวย
อุ้ยเร็วจัด
เหี้ยนี่มึงเล่นไม่เป็นหรือมึงเดินบังเก่งจังวะ
อุ๊ยอุ๊ยแล้วเฮียวิ่งไปไหนนะอะโจ๊บ เฮ้ยทำไมฝั่งเรามีพี่รู้สึกว่าสนามฝั่งเรามันเปลี่ยนไปวะน้องโอ้ยสโลเลย สโลไรฟือ <laughs>
มึงจะตบมึงก็ไปอยู่ข้างหน้าสิเดี๋ยวกูจะเซตให้บาย
อ่าฮะอ่าฮะโดนแล้วโดนตั้ง
เวลร้อยเท้าเก้า
<laughs> เฮ้ย ฮึบ
เอ๊ะ
เอ้าไม่ข้ามเฮ้ย damn
เฮ้ย เอ้ยสวย สวยพี่
คิดคิดว่าแรงเยอะละน้องเพนี่นักบล็อกปากกาเหล็กไอ้หนุ่มถ้าเน็ตพี่ไม่ปิงก็ปากกาเหล็กอะ
นี่ไม่ไม่คิดจะช่วยทำอาหารแดกเลย
อุ้ยสวยจัด
อ่า อร่อยเหาะเลย เวลเท่าไหร่อ่ะน่ะอีหนูนั่นน่ะ
กูรู้ว่ากูเซต
เน็ตก็
แต่มึงมาแย่งกูเซตกูจะเล่นยังไงบ่อยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือน
พลังไม่เหล็ก
โอ้โห
เอ๊ะ ไอหมอนี่มีแม่เหล็กติดตัวด้วยเหรอ
ใช่มันมีลุงสองอันอะ
ไอ้เหี้ยมันดูดบอลเข้าตัวเฉย ไอ้เหี้ยนึกว่าไม่นึกว่าพลาดแล้วเมื่อกี้
เกินเกิน เซตเซตเซตขอคนเซตโอ้ย
ปั๊บ
อย่าตบสิมันต้องเซตก่อน
อุ้ย damn
มันตบอย่างนี้แล้วแม่งโคตรพลาดอ่ะ
จริง ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาแล้วเอาแล้ว เล็งมุมตบเข้าตรงกลางเหมือนเดิม <laughs> นี่นี่นี่โดนหลอกแล้วใครต่อ ฮึบน้อง
ได้เฉย
สวย ลูกเนิบรอดรอดหมดเลย
<laughs> ผมวิ่งมาบล็อกไง
เออเจอลูกเนิบน้องกู ช่า
เฮ้ยเฮ้ย
damn
เรียบร้อยเรียบร้อยได้แบบงงๆได้แบบงง
เอ้ย damn ป้าบ โอ้ยยังรับได้อยู่ อืม อืม อืม
ๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไอ้ก้าวมันซิกมันซิกมันซิกมากบอยเมื่อกี้มันเสี่ยงเอียงไปเลยอะ เฮ้ย เจ้ามันก็ sigma boy sigma boy เฮ้ยเมื่อกี้ออกนั่นอ่ะ อืม
กูเซตให้มึงก็ไม่เล่นไปนี่ ตบกับบังเงาเออขวเอ้ย
หมดใจ หมดใจแล้วไอ้เฮียนั่นน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย วับนั่นกูไม่ทันจริงไอ้เฮียเอ้ย
โอ้โห คาบเส้นคาบเส้น
สไล โอ้โหสไลด์ไม่ทันน่ะ
บอกควายนี่ก็มายืนบ่ได้บ่เล่นเหี้ยเข้ามาหา
<laughs> อะไรแล้วไอ้เฮียเกิดการทะเลาะทีมตบหน้ากันหรือเปล่า เออผมขาว อืม เออ อ่ะ ช่วย
เฮ้ย
หนืดนิดหน่อย
เฮ้ย
อ้าว สบายเลยกู เฮ้ย ยัง เอ
เออ้
ย ลงพื้นไม่ทันว่ะ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
จัดไปน้อง
ทำไมด่านที่มันควรจะยากมันง่ายวะ <laughs> กูว่าเนี่ยนะ
พี่เสิร์ฟไปแล้วอะ เออ
เล่นต่อเล่นต่อ
ปุ๊บ
ชูโต
อ้าวตบออกไปดี
อ้าวตีออกอีกนี่ อร่อยกูดิ เงี้ย
<laughs> สวยเลยสวยเลย
เอ้ย จะบล็อกเข้าสนามแล้วเมื่อกี้ อร่อยเลยดิ
อี
สุดท้ายอยู่ที่แพม
ลูกเดียวสวย
อีแพม ลุยเลย เราอีแพมตบแรงไม่ได้ ปั๊บ นี่แน่ บล็อก บอดี้บล็อก เรียบร้อย
คืออีเล่นมันเล่นไม่เป็นแต่เสือก แบบไอ้เกะกะอะไอ้
เออ
ๆ
แม่ง
ท่า ไอ้ท่ากูหายแต๋วยังอะ
<laughs> หายแล้วพี่หายแล้ว
เดม โดนพวกกู โดนพวกกู เดม